ตอนนั้นที่น้ำมูกมันไหลติ๊กๆเนี่ยไม่ถึง5 นาทีด้วยมันหยุดไหล
อืม
พิเศษมากเลยเราทาตรงนี้เมื่อก่อนยังไม่ได้กินเนาะเราทาตรงนี้แล้วก็ที่ว่าทาตามจุดอะไรเนี่ยเขาบอก5 จุดแล้วก็ทาตรงนี้อยู่ในที่แบบรูปภาพค่ะพี่ ก็ทาเหมือนตรงนี้มั่งก็ตรงนี้ตรงเนี้ยจะนั่นเลย มันจะหยุดไปเองไม่ถึง5 นาที แต่งหน้าไปต้องมีกระดาษทิชชู่เลยมันอุดมูกนี่มันจะไหลอยู่ตลอด อันนี้ไม่มีเลย เนี่ยเห็นอยู่เนี่ยปกติโอ้โห ตาบวมตาคันอะไรแบบนี้จะเป็นตลอด ใช้ไปใช้ไป มันได้หลายอย่างคือเราไม่เหนื่อยความเหนื่อยเนี่ยมันจะหายไปเองโดยที่ไม่รู้ตัว มันมีพลังขึ้นมานะมีพลังขึ้นมามันมีความรู้สึกดีๆเราไม่รู้สึกไม่อ่อนแอและอะไรแบบเนี้ย แข็งแรงขึ้นอ่ะพี่ใหญ่แข็งแรงขึ้น
ไอ้เหนื่อยไม่มีเลยเห็น
ใช่ถึงเหนื่อยมันก็มีธรรมดาแต่ว่าเหนื่อยแบบที่เราเคยเป็นมันจะไม่มีอ่ะ
มันมีแรงไง
มันมีแรงฮะมันมีแรงจริง
ใช่ มันจะมีแรงขึ้นมาเองเหนื่อยเหนื่อยทั่วไปเราก็พักใช่ไหมพี่แล้วมันก็หายแต่เหนื่อยที่เราเป็นโรคอยู่นะแค่กวาดบ้านเรายังเหนื่อยเลยอ่ะ มันไม่ไหวแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะโอ้โห ไปหาหมอบอกวันนี้เป็นอะไรมาอีกล่ะไปอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอ่ะไปทุกวันหมอให้ยาแก้หนูแก้นี่มากิน โอ้ยพี่เอ้ยรอดมาตรงนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะมีชีวิตป่านเนี่ยน้องจอยบอกว่าพี่คนนี้เขาจะรอดไหมเนี่ยตอนนั้นเขามาอยู่บ้านตรงนี้ใหม่ๆใช่ไหม
จอยอะที่เป็น MC อะแต่ก่อนอยู่บ้านที่นี่นะเป็นบ้าน
จอยอ่ะ นั่นน่ะ ตอนนั้นก็ยังไม่คุ้นกันเท่าไหร่ใช่ไหมเขาก็เห็นพี่คนนี้แกเป็นอะไรอ่ะไปคุยกับจุ๋มลูกสาวเขา
ผู้หวัง
ใส่ป้าคนนี้แก
ผู้หวังลมแซวมา
อยู่ไม่
อยู่ไม่นาน
นาน
พอไปเนี่ยคือ
แต่มาเล่าให้ฟังตอนหลังเราหายดีแล้วนะแกก็เลย
คนเนี้ย
ที่ผ่านมาจอยก็จะเล่าให้พี่ฟังก็ยังพูดกับลูกเลยป้าคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่น่ารอดนะน่าเหมือนแกจะเป็นมะเร็งอะไร
ผู้หวัง คนใหม่ ใครเนาะคือหล่อแท้
โอ้
ก็พี่จิตรจะไปพูดกับ
ก็คือให้เขามา
ญาติยังพูดกับพี่จิตรทุกคนเลยว่าไอ้มารีจะ
ไม่
ดู
เป็น
เชื่อไหม
ก่อนว่าเออ
มะเร็งนะ
คุณหงใหญ่ยังคิดว่าใหญ่เป็นมะเร็งเลยปรากฏ
ของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
พอผลชิ้นเนื้อ
ตอนนี้คือ ก็อยู่ในแลบไปแหละ
มันจะเป็นผล
ก็คือในงาน
ชิ้นเนื้อรังไข่ชิ้นเนื้อที่เราเจาะเลือดมัน
ก็อยู่โรงเกลือ
เลือดมันเจาะเรื่องชิ้นเนื้อได้ไม่กี่อย่างพอเรา
แล้วก็สายขายหวยด้วย
ดีขึ้นโหเราแบบ หมอบอกว่า ปลอดภัยไปแล้วห้าหกมะเร็งบอกอย่างเงี้ย
เดินตะโกนให้มันไม่รู้อะไรเอาหมด
เราบอกว่า
อย่างมันก็
ก็เหลือต้องไปเจาะชิ้นเนื้อไอ้
โกไดมอนเอาหมดอ่ะ
เต้านมอะนะก็เจาะไปข้างหนึ่งนะไอ้อีกข้างหนึ่งเราทาเอา
ที่ฟังมาทั้งหมดบ่อยๆเนี่ยโหสุดยอดเลยเนาะพี่อ่ะ
ขอประทานโทษ ครับ
ไม่ก็เราก็
นะพูด สุดยอดจริง
สุดยอดเลยอ่ะ
แบบว่า ทุกวันนี้ยังบอกเลยว่า เออบางทีเราก็นึกเดี๋ยวเราจะรวยจากตัวนี้ให้ได้เลยเพราะใช้แบบ
ใช่พูดเรื่องเดิมแหละไม่ต้องกลัวพูดพูดพูดไป
ก็มี
พี่
ใช่
แต่ความ
พี่
อันนี้เรื่อง
จริงอ่ะ
หงได้เกือบ300,000แล้วนะคะ
จริง
อืม
สามีด้วยนะคะแล้วมีเงินเดือนตลอดแล้วก็ ตรงนี้พี่บอกเลยนะ
เงินเดือนจะได้ทุกเดือนค่ะ
น่า
แล้วเราคิดดูนะว่า
เดือน
คนอื่นทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่
ถูกไหม
ใช่
เก่งกันหมดอ่ะ
มันไม่ได้มันไม่มีใครที่จะทำไม่ได้หรอกแต่ขอให้แบบเขาบอกเขาถึงพูดไงว่าระบบ MLM หรือเครือข่ายชนะกันที่การทนทำนานๆ
โอ้โหนี่คำพูดนี้สุดยอด
อันนี้คือสิ่งเนี่ย แล้วเราก็จำได้เลยเราบอกว่า
ใช่
คนไหนทำไม่ทำไม่รู้แต่ฉันไปเรื่อยๆแล้วผลิตภัณฑ์ที่ดีอย่างนี้
อืม
บริษัทที่ดีแบบนี้สปอร์ตแบบนี้ upline อย่างพี่โบ
จ้ะ
อืม
อย่างพี่แดง
จ้ะ
อืม
อืม
ที่ดีแบบนี้ sideline ที่
ไม่มีแล้วนะพี่
ดีแบบนี้
อืม
หาไม่ได้แล้วนะ
เออครอบครัวที่อบอุ่น
เพราะฉะนั้น ใช่ใช่เราถึงบอกว่า ถ้าเราไม่ทำ แล้วเราจะมานั่งถามว่าอยู่พระมงกุฎ ทุกวันนี้เงินเดือนเดือนละ50,000โดนหักหมดเลยไม่เหลือสักบาท
อืม
เพราะว่าเราไปโดนโกงโกงอะไรฟ้ารู้ดี
อืม
ก็เลยว่าเงินเดือนไม่เหลือ
อืม
โอ้
ถ้าเราไม่ขายผลิตภัณฑ์หรือว่าทำอะไรสักอย่าง
ค่ะ
เราเจอผลิตภัณฑ์ที่ดีบริษัทดีผู้ร่วมงานดี upline downline ดีแล้วเราใครทำใครไม่ทำเราไม่รู้แต่เราทำถูกไหมคะเราคิดอย่างนี้พอว่า เออ เราก็พยายามบอกทุกคนว่าจริงๆอย่างเราขายเครื่องสำอางคนที่จะใช้มันก็แค่คนอยากใช้เครื่องสำอางใช่ไหมคะก็มีแต่กลุ่มอาจจะเป็นผู้หญิงแต่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มันต้องใช้ทุกคนเพราะว่า นอกจากเรื่องผิวแล้วอ่ะมันก็ยังช่วยเรื่องของสุขภาพ
อืม
แล้วยิ่งอายุคนนะใกล้จะ60อ่ะมีใครบ้างไม่เป็นโรคอะไรก็ถือว่าเก่งนะ
เป็นตั้ง